รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ต้องต้องสะกิดให้กินนะ
อ่า
สะกิดให้กิน
รักอะ
อย่าไปแกล้ง
นิดนึง
ไม่เคย
มัน
เอา
ตื่นตื่น
เปลี่ยนแปลง
กินกิน
โอ้ยเหี้ยแค่นี้คิดไม่ได้
โอ้ยอย่าแกล้ง
กินไม่ได้พี่
คิดได้
เอ้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ตื่นเหรอ
มึงเรียกเขาว่าอะไรรักป่ะ
อ่ะกินกินต่อกินต่อ
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วจะเปลี่ยนไปทำไมอะ
อันนั้น กินต่อนะ
รักยังเหมือนเดิมเลยเนี่ยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอ้ อ่อนนะไม่มี รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ครับ มายังไงก็อยู่งั้น เจอผู้หญิงชื่อรักมึงใช้คำนี้นะมึงจะหนาวรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
หลับ
งงเลยงง
ถูกไหม
คิดไม่ได้ยังคิดไม่ได้ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ
ไอ้ถูกไหม
ได้ได้ทั้งรักได้ทั้งด่านะ
เฮ้ย
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะเรา
เฮ้ย
อ่ะงงเลยงง
กินต่อ
อ่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย โอ้ รักอ่ะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แต่พูดในในก็เหมือนมึงกลัวนะ แต่มึงอะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
หลับอีก